สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับผมเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 11 เดือน 11 2566 นะครับ วันนี้นะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับผมไม่ได้ลงนะครับพี่เพราะว่าแนวทางเดินไม่ดีมาหลายวันแล้วนะครับผมเลยขอลงเป็นฮานอยมัดรวมนะครับคลิปเดียวก่อนนะครับพี่ๆเนาะนะครับถ้าเกิดยังไงหาสูตรคิดคำนวณได้เดี๋ยวจะมาลงฝากพี่ๆสมาชิกอีกทีนะครับเนาะหรือว่าจะทำเป็นแยกรอบให้นะครับเนาะแยกรอบให้ก็คือ 3 รอบนะครับในรอบพิเศษรอบปกติ VIP นะครับเนาะแต่ว่าวันนี้ของเราจะทำเป็นฮานอยมัดรวมนะครับก็คือมัดรวม4นอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับในสูตรเม็ดเดียวนั้นหลุดเนาะเมื่อวานในสูตรเม็ดเดียวนั้นหลุดผมขอสรุปในโค้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายของเรานะครับพี่ๆก็ถือว่ามาอยู่นะครับ เมื่อวานนะครับผมให้วิ่ง2รูด3ไป 3 3 3 ไม่มานะครับตัวรูดเนี่ยไม่มาเนาะ สำหรับใครนะครับเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับในรอบเฉพาะกิจ ผลที่ออก 6 9 2 2 7 นะครับของเราในตัวเจาะไม่มีนะครับไม่มีนะครับในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับอันนี้ในรอบเฉพาะกิจนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับผม 82000 นะครับในรอบนี้ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่20 ตรงๆนะครับ เนาะก็ถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ในรอบปกติ 67017 นะครับอันนี้ไม่มีนะครับผมเนาะ ส่วนในรอบ VIP 479 กับ 42 นะครับของเรานะครับใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 24 42 นะครับผมก็ถือว่ามาในตัวเน้น2รอบนะครับก็ใครมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับถ้าเกิดใครตามนะครับ ในสูตรฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าวันนี้ทำเป็นฮานอยมัดรวมนะครับพี่ๆแนวทางนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับอาจจะมีแนวทางหลากหลายนะครับที่อยู่ในกลุ่มเนาะท่านใดชื่นชอบก็เข้าไปได้นะครับเป็นพี่น้องกันได้นะครับผม ID Line ก็ 082-209-1054 นะครับผมเนาะทักมาหาผมได้บอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวก็จะดึงเข้านะครับพี่ๆเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆฮานอยมัดรวมวันนี้ผมให้ไปที่เลข 6 เลข 7 เลข 0 เลข 9 เลข 5 นะครับแล้วก็เลข 4 นะครับ 049657 นะครับผม สำหรับนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งผมให้เลขพี่น้องนะครับผมเนาะก็จะเป็นในที่ให้วิ่งไปในที่เลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับผม60 64 65 69นะครับ70 74 75 79นะครับ3ตัวนะครับผม3ตัวผมให้ไปที่7 6 4 6 7 5นะครับ นี่เลยนะครับผมตัวเน้นก็จะเป็นในที่6กับ7เนาะ ใครที่ชอบจับวินที่ตารางได้เลยนะครับ64 75นะครับ69 70นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆใครที่ ชอบเลขเบิ้ลนะครับวันนี้ผม นะครับ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ล นะครับ เนาะ ระวังเบิ้ลนะครับผมให้ไปที่ นี่เลยนะครับ77นะครับพี่ๆ ใครชอบเบิ้ลนะครับวันนี้ นะครับ77นะครับเม็ดเดียว77เนาะ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยมัดรวมนะครับพี่ๆก็ จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ผมขอให้แนวทางที่ผมให้ไปนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ